สื่อดังฝรั่งเศสชี้ชัดว่าลิเวอร์พูลอาจต้องสู้กับหอกข้างแคร่อย่างบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจคว้าตัวชาบี อลอนโซคุมทีมเช่นกัน ความเคลื่อนไหวลิเวอร์พูลที่กุนซือคนเก่งของทีมเตรียมอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ 2024 เนื่องจากอยากใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว1 ปี โดยจะไม่ขอรับงานที่สโมสรใดอีกในช่วงดังกล่าวแม้ตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังเช่นบาร์เซโลนาก็ตาม ล่าสุดฟุตแมกาโตสื่อดังแดนน้ำหอมตีข่าวเช่นกันว่าชาบี อลอนโซยอดกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซนคือเป้าหมายหลักของหงส์แดง ที่จะดึงตัวมากุมบังเหียนแทนคล็อปป์แต่มีโอกาสที่จะพลาดตัวได้เช่นกัน เพราะปัจจุบันไบเยิร์นมิวนิกที่มีแต้มตามหลังเลเวอร์คูเซนจ่าฝูง 5 แต้มหลังผ่าน 21 นัดในบุนเดสลีกาเยอรมัน เริ่มไม่พอใจกับผลงานของโทมัสทูเคิลกุนซือคนปัจจุบันจนอยากจะได้ตัวอลอนโซมาทำงานแทนเช่นกัน ซึ่งทำให้ทั้งสองทีมจะต้องมาแย่งตัวกุนซือรายนี้กันแน่ๆ ทั้งนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งอลอนโซไว้ แต่ยอดกุนซือรายนี้ก็ตกเป็นข่าวว่ามีความฝันอยากจะคุมลิเวอร์พูลอยู่แล้วอีกทั้งยังเป็นอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวอีกด้วย